ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับผมครับช่องเฮียชัยบ้าบอลนะครับ เช่นเคยครับวันนี้นะครับก็ จะพาเพื่อนๆนะครับมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 4 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 นะครับก็ วันนี้จริงๆเนี่ยตอนแรกคิดว่ากะจะไม่ลงคลิปแล้วเพราะว่าบอลมันค่อนข้างน้อยนะครับก็วันนี้ เลือกมาแค่ตัวเดียวแล้วกันครับเพื่อเป็นแนวทางให้สำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามรับชมอยู่แล้วกันนะครับ ก็เอาจริงๆนะวันนี้บอลค่อนข้าง มีน้อยครับเพราะว่าบอลยูโรเนี่ยก็ พักไปประมาณ2วันก็จะมาเตะกันในวันพรุ่งนี้นะครับก็วันนี้ก็เลย จัดโคปาอเมริกากันหน่อยแล้วกันนะครับก็ ไม่พลาดครับก็จะเป็นคู่ สำหรับทีมชาติอาร์เจนตินาครับพบทีมชาติเอกวาดอร์ครับก็ในเวลาเตะกันในเวลาประมาณ 8 นาฬิกานะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับเข้าคลับกลุ่มบอล VP เฮียชัยนะครับก็สามารถแอดไลน์บนหน้าจอด้านหน้า นี้ได้เลยนะครับก็กลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่ม นำเล่นกลุ่มบอลเต็งกลุ่มแนวทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ทีเด็ดบอลตั้งแต่รอบเช้ารอบบ่ายรอบเย็นมีให้เพื่อนๆทุกลีกทุกชั่วโมงนะครับอัปเดตตลอดเวลานะครับนอกเหนือจากที่ผมหยิบมาให้เนี่ยก็จะมี มากมายกว่า1คู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ บอลญี่ปุ่นบอลออสเตรเลียหรือว่าเป็นบอลช่วงค่ำนี้ครับอัปเดตตลอด24ชั่วโมงนะครับรับรอง ไม่เหงาแน่นอนนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับเข้ามาร่วม คลับเดียวกันก็สามารถแอดไลน์บนหน้าจอด้านหน้าได้เลยนะครับ จริงๆวันนี้เนี่ยก็ เลือกมาแค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแนวทาง สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่แล้วกันนะครับจริงๆก็เลือกอยากจะเลือกแบบสัก 2-3 คู่แหละแต่คือ บอลมันค่อนข้างน้อยนะแล้วก็แบบว่าถ้าเกิดตัวไหนมัน ผมมองว่ามันไม่ชัวร์และแบบผมไม่ค่อยรู้จักอะไรเงี้ยผม ก็จะไม่เลือกมาเป็นแนวทางแล้วกันนะครับวันนี้ก็คู่เดียวแล้วกันสั้นๆง่ายๆคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยละกันนะครับ ขออนุญาตเพื่อนๆมาสรุปผลเมื่อวานที่ผมให้ไป2ตัวก่อนละกันนะครับก็ เป็นทางด้านโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับที่ผมได้ชี้เป้าไปนะครับตัวนี้ก็ ขอประทานอภัย เพื่อนๆทุกคนด้วยจริงๆนะครับก็แพ้ไป1-0ตัวนี้ก็ ตายไปแล้วกันนะครับส่วนอีกตัวเนี่ยก็เป็นไซนาโจเอ็นนะครับก็เป็นลีกฟินแลนด์นะคู่นี้ก็ win ไปนะครับก็ชนะ ด้วยสกอร์2-0นั่นเองนะครับก็ เอาเป็นว่าไม่ได้ไม่เสียแล้วกัน บวกลบครับตอนนี้ก็เหมือนเจ้านะครับเพราะว่าไปเสียคู่มารินอสแล้วก็ มาได้คู่ไซนาโจเอ็นนะครับคู่นี้ก็ เสมอกันแล้วกันหักลบหักล้างกันนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมา วิเคราะห์บอล คู่ระหว่างอาร์เจนตินาพบเอกวาดอร์นะครับ ก็คู่นี้เป็น เรียกว่าบิ๊กแมตช์เลยก็ได้นะครับ ก็เป็นรอบ16 ทีมสุดท้ายหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ น่าจะประมาณ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ก็ เช่นเคยครับ แชมป์โลกอย่าง อาร์เจนตินาพบทีมชาติเอกวาดอร์เตะกันในเวลา 8 นาฬิกานั่นเองนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนะครับ ก็พบกันล่าสุดนะครับ ก็เป็นทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ ชนะทีมชาติเอกวาดอร์1-0 อาร์เจนตินาชนะเอกวาดอร์1-0 เอกวาดอร์เสมอ อาร์เจนตินา1-1 อาร์เจนตินาชนะเอกวาดอร์3-0 อาร์เจนตินาชนะเอกวาดอร์1-0นะครับ ซึ่ง ดู ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของ ทั้ง 2 ทีมที่พบกันเนี่ยก็จะเป็นทางด้าน ทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ ดูดีกว่า แน่นอนครับถึง 4 เกมรวดเลยทีเดียวก็ พบกัน 5 นัดหลังสุดก็เป็นทางทัพฟ้าขาวครับ ก็เก็บชัยชนะไปถึง 4 เกม แล้วก็เสมอเพียง 1 เกมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของ ทีมชาติอาร์เจนตินากันบ้างนะครับ ก็จะเป็น ชนะเปรู2-0 ชนะชิลี1-0 ชนะแคนาดา2-0 ชนะบราซิล1-0 และเสมอโคลัมเบีย1-1 นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ดูจากฟอร์มนัดหลังสุดของทัพฟ้าขาวแล้วนะครับ ก็ เก็บชัยชนะ รวดเลยนะครับ ก็ 5 นัดติดเลย ก็ถือว่าแบบว่าฟอร์มค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของทีมชาติเอกวาดอร์กันบ้างนะครับ ก็ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมชาติเอกวาดอร์เนี่ยก็ เสมอเม็กซิโก0-0 ชนะจาเมกา3-1 แพ้เวเนซุเอลา1-2 ชนะฮอนดูรัส2-1 ชนะโบลิเวีย3-1นะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเอกวาดอร์เนี่ย เก็บชัยชนะมากถึง 3 เกม แล้วก็เสมอ 1 เกม แพ้ 1 เกม ซึ่งก็ต้องบอกว่า ฟอร์มไม่ได้แย่นะครับ ก็ 5 นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะมาถึง 3 เกมนั่นเองนะฮะ ส่วนเดี๋ยวเรามาดู ตารางแฮนดิแคปของคู่นี้ที่เปิดมากันบ้างนะครับ ก็เป็นทางด้าน ทัพฟ้าขาวครับ ราคาแรกเนี่ยเปิดมาที่ 1 กำแพงสูงต่ำเนี่ยอยู่ที่ 2 นะฮะ ส่วน ราคาที่ 2 เนี่ย ก็จะเป็นทางด้านทัพฟ้าขาวเนี่ย เปิดมาที่ 1-1.5 ส่วนกำแพงสูงต่ำเนี่ยอยู่ที่ 2-2.5 นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าราคาเนี่ย รอบน็อกเอาท์ด้วยผมมองว่า ค่อนข้างแข็งแต่ก็คิดว่าไม่น่ายากเกินไปสำหรับทีมแชมป์โลกอย่างอาร์เจนตินานั่นเองนะฮะ ต่อไปนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดู รายชื่อผู้เล่น 11 ตัวแรกนะครับที่คาดว่าจะลงสนามนะ เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งของ ทีมชาติอาร์เจนตินาก่อนเลยนะครับก็จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ ผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็น เอมิเลียโน มาร์ติเนส นานูเอล โมลินาคริสเตียน โรเมโร ลิซานโด มาร์ติเนส ตายาฟิโก อังเคล ดิมาเรีย โรดิโก เดอปอล อเล็กซิส แม็กอลิเตอร์ ลาตาโร มาร์ติเนส อูเลียน อัลวาเรส และกัปตันทีม เลโอโน เมสซี่นั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า อาร์เจนตินาเนี่ย ดูดีกว่าชัดเจนทั้งขุมกำลังของผู้เล่นไม่ว่าจะเป็น ซูเปอร์สตาร์ต่างๆมาครบองค์ประชุมเลยทีเดียวเลยก็ว่าได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านฝั่งของทีมชาติเอกวาดอร์กันบ้างนะครับก็ จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะฮะก็ผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นอเล็กซานเดอร์ โดมิงเกส ส่วนเซนเตอร์เนี่ยจะเป็นอันเจโล เปซาโด เฟลิกซ์ ตอเรส วิลเลียน ปาโซ ปิเอโร อิกาปิเอ กองกลางเนี่ยจะเป็นอารันฟังโก มอสเซส ไซเซโด จอห์นเยบัว เคดี้ ปาเอส เจมเม่ ซาเมียนโต และเอนเนอร์ วาเลนเซียนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเอกวาดอร์เนี่ยก็มาในความรัดกุมนะครับดูจากแผนการเล่นแล้วก็ต้อง อาจจะเป็นตั้งรับและสวนกลับนั่นเองนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าเอกวาดอร์เนี่ยก็ ปราการหลังของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งฟอร์มจาก5นัดหลังสุดแล้วนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยทีเดียวนะครับ แต่ดูจากขุมกำลังของทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ขึ้นชื่อครับ เป็นระดับแชมป์โลกทัพฟ้าขาวผมมองว่าเกมนี้ ไม่น่ายากสำหรับทีมชาติอาร์เจนตินานะอย่างน้อยๆมี1เม็ดอาจจะมีเม็ด2มาก็ได้นะครับอ่ะ เดี๋ยว เรามาดูทัศนะคู่นี้สำหรับที่ผมได้เกริ่นมานะฮะก็ผมมองว่าเนี่ยอาร์เจนตินาเนี่ยทีมแชมป์เก่านะฮะ ฟอร์มในรายการนี้ไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่นะครับแต่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพและความคมมากกว่านะครับซึ่ง ในรอบลงแข่งใน รอบแบ่งกลุ่ม3นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเก็บชัยชนะรวดนะฮะทั้ง3นัดเลยนะฮะแล้วก็ยังไม่เสียประตูเลยนะครับก็คือเก็บคลีนชีทได้3เกมรวดเลย อันนี้ก็เหมือนแบบว่ายังไงบ่งบอกนะครับถึงความแข็งแกร่งของพวกเขานะครับได้เป็นอย่างดีนะครับขณะที่เอกวาดอร์เนี่ย ฟอร์มก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในรอบแบ่งกลุ่มลงเล่นไปแล้ว3นัดนะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ เกมเดียวเท่านั้นนะฮะซึ่งจากดูจากภาพรวมนะฮะแล้วก็เรทราคาเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยให้ทัพฟ้าขาวเนี่ย เป็นต่อแค่1ลูกเท่านั้นเองนะฮะส่วน ผมมองว่าเนี่ยแนะนำเนี่ยอยู่ฝั่งต่อน่าจะดีที่สุดนะครับเพราะว่า อาร์เจนตินาเนี่ย เหนือกว่าชัดเจนแล้วก็มีเกมรุกมากมายเฉียบคมโดยเฉพาะ เลาตาโรมาร์ติเนสนะฮะที่กำลังฟอร์มร้อนแรงมากๆนะฮะ ผมเชื่อว่านะแมตช์นี้เนี่ยมั่นใจเนี่ยว่าทัพฟ้าขาวเนี่ยจะไล่บี้เอาชนะเอกวาดอร์ได้อย่างแน่นอนนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยผมมองว่ามี1เม็ดผมบอกเลยว่า มี1เม็ดเดี๋ยวเราไปลุ้นเม็ดที่2กันดีกว่าเอางี้คือไม่เจ้าก็เจี๊ยะ <laughs> ละกันประมาณนี้นะฮะ ผมก็ยังฟันธงเลยแล้วกันก็น่าจะเป็นทัพฟ้าขาว อาร์เจนตินานะฮะที่ น่าจะเก็บชัยชนะได้ฟันธงครับ เดี๋ยวมาในช่วงสุดท้ายนะครับก็วันนี้บอล ไม่ค่อยเยอะนะก็ไม่ค่อยได้มีอะไรแบบให้วิเคราะห์มันอาจจะเป็นแบบ ลีกอื่นเนี่ยผมก็ ไม่นำมาดีกว่าเพราะว่า ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อันที่นำมานี่คือแบบว่าค่อนข้างเป็นแนวทางแล้วกันนะครับให้เพื่อนๆได้ รับฟังรับชมกันแล้วกันนะครับ สุดท้ายนะครับบทสรุปนะครับวันนี้ก็ ฟุตบอลโคปาอเมริกาเตะกันในเวลา 8 นาฬิกานะครับผมก็ยังมองว่าเป็นทัพอาร์เจนตินาฟ้าขาวนะครับที่ น่าจะเก็บชัยชนะได้ละกันนะครับ มีแน่1เม็ดแต่ไปลุ้นเม็ด2ด้วยกันดีกว่านะครับก็ต้องบอกว่า เรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ 50-50 แล้วกันหมายถึงว่าการเสี่ยงดวงนะไม่ได้ว่าชักชวนให้เล่นนะครับอันนี้คือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ เขาเรียกว่าอะไรทำธุรกิจเหรอแบบนี้ไหมแบบว่าปั้น วัดดวงแล้วกันนะไม่เรียกว่าการพนันกีฬาแล้วกันนะเอาแล้วแต่เพื่อนๆจะคิดนะแต่อันนี้ผมมอบแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็จัดทำเพื่อ เป็นความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ สนใจนะครับเข้าร่วมคลับกลุ่มบอล VIP เฮียชัยก็สามารถแอดไลน์บนหน้าจอ ด้านหน้านี้ได้เลยนะฮะก็กลุ่มนี้นะครับอย่างเช่นเคยครับเพื่อนๆที่ติดตามมาอยู่แล้วก็น่าจะทราบดีนะครับก็จะมี ตัว VIP มากกว่าที่ผมเอามาวิเคราะห์แน่นอนนะครับในแต่ละวันนะครับ ก็ตามหน้าจอด้านหน้าได้เลยนะฮะ ก็วันนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรเลยนะครับเพราะว่าผมได้หยิบมาแค่หนึ่งคู่เท่านั้นเอามาให้เพื่อนๆแบบว่า ยังไงอะเป็นแนวทางแล้วกัน เพื่อแบบแนะนำแล้วกันนะครับตอนแรกคิดว่าตอนแรกอาจจะไม่ลงคลิปแล้วนะฮะ <laughs> ก็เลยว่าอ่ะ สักหน่อยแล้วกันเพราะว่ารอพรุ่งนี้ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกัน อีกคลิปต่อไปแน่นอนนะฮะ ก็วันนี้ ผมนะครับก็ขออนุญาตลา เพื่อนๆกันไปก่อนแล้วกันนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กด Subscribe กดแจ้งเตือน เพื่อ ให้เฮียมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็วันนี้ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ